กลับมาที่บริเวณของกิสตาร์ทจิ๋วๆ
ครับ
เล็กๆกันอีกครั้งหนึ่งครับคุณนัท
ครับรุ่นที่จะทำการแข่งขันในรุ่นต่อไปครับเป็นรุ่น Gufba sport mini สี่สิบเก้า ซีซี ครับและนี่คือบรรยากาศในช่วงของการเตรียมความพร้อมครับน้องๆหนูๆในรุ่นนี้ต้องบอกว่าแม่ต้องเป็นกำลังใจให้กับนี่ครับหมายเลขแปดครับธนากรมานะเสนน้องแทนคุณครับ
น้องแทนคุณโอ้โหชื่อยังกับพระเอกภาพยนตร์เลยนะ
ครับ จากเคยเป็นตัวร่องตอนนี้เป็นผู้นำขึ้นมาอีกครั้งครับสำหรับธนกรมานะเสนครับ
นั่นแน ไหน ดูดูหน้า อ่าดูหน้าชัดๆอีกทีนะฮะหมายเลขแปดสำหรับแทนคุณ ถัดมาตำแหน่งที่สองครับคุณนัทหมายเลขเจ็ดครับ
อภิชนชีวชานนท์น้องน้ำเหนือครับ
น้ำเหนือ ชื่อนี่เพราะหน้าคงจะหล่อนั่นนะดีว่าใส่หมวกกันน็อกนะ และอันดับที่สามนะครับเป็นหมายเลขหนึ่งหกครับเอ้าทำไมคนขี่ตัวเล็กจังเอ้าไม่ใช่
น้องพาคินฮะเจริญน้องกินกินครับ
อ๋อแล้วข้างหน้าล่ะ คนคนข้างหลังคินคินแล้วคนข้างหน้าล่ะ
น่าจะเป็นกินกิน
คิดคิดเปล่า <laughs>
<laughs>
และนี่คือสามอันดับในแถวแรก
ใช่ครับ ถัดมาครับ หมายเลขหกเก้าอินทัศน์อักษรศรีน้องไบรท์ครับนี่ครับ
อินทัศน์แน่น้องอินทัศน์ยิ้มหน่อย
ยิ้มแล้ว
และถัดมาตรงนี้หมายเลขเก้าเปล่าหมายเลขเก้า
เด็กชายวชิรวิทย์รุ้งวรารัตน์น้องโชว่าครับ น่ารักเลยทีเดียวครับน้องๆหนูๆนะครับที่ทำการแข่งขันในรุ่นนี้ต้องบอกว่า คุณพ่อคุณแม่นั้นเชียร์กันอย่างเต็มที่ครับถัดมาครับหมายเลขแปดสิบห้า เด็กชายอันวาบุญเทียมครับน้องอันวาครับ นี่มียกนิ้วโป้งด้วยครับมากับคุณแม่ครับ ถัดมาครับหมายเลขสี่ห้าหกครับ พัชรพลอมรอนุพงษ์น้องเพชรครับนี่ครับน้องเพชรครับ น่ารักเลยทีเดียวครับมากับคุณพ่อครับ เด็กๆรุ่นนี้ต้องบอกว่านี่มาอีกคนครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราต้องดูครับว่า นี่ฮะ หมายเลข หมายเลขแปดฮะผู้นำณขณะนี้ครับ เป็นผู้ที่ qualify เป็นตำแหน่งที่หนึ่งด้วยครับ สำหรับธนกรมานะเสนน้องแทนคุณครับ ภาพก็ยังอยู่กับน้องๆหนูๆอยู่ครับ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการ warm up lap ครับ เด็กๆในรุ่นนี้ต้องบอกว่าต้องเริ่มการฝึกในเรื่องของ วินัยในเรื่องของกฎในเรื่องของกติกา นะฮะตอนนี้ ผู้ปกครองนั้นก็ต้องออกจากสนามครับ ถึงเวลาของน้องๆหนูๆครับที่ต้องโชว์ฝีไม้ลายมือในเรื่องของการขับขี่ รุ่นนี้เป็นรุ่น Gufba sport mini สี่สิบเก้า ซีซี ทุกอย่างในเรื่องของการเตรียมความพร้อมทุกอย่างในเรื่องของการเตรียมการการแข่งขันนั้น เป็นเหมือนกับรถ ของ รุ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ทุกอย่างต้องเป็นไปอย่างมาตรฐานและ เป็นไปอย่างแบบเดียวกันครับ เพื่อให้น้องๆหนูๆนั้นซึมซับในเรื่องของกฎระเบียบครับ Warm up lap ครับ สามสิบ วินาทีครับ บรรยากาศในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า แดดกำลังดีเลยครับ หลังจากที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาพอสมควรครับ ณ ขณะนี้ก็ ท้องฟ้าแจ่มใสครับ Warm up lap ในรุ่นนี้ก็ดูครับฝีไม้ลายมือของน้องๆ หมายเลขเจ็ดและหมายเลขแปดนั้น ทุกๆครั้งในการขับขี่นั้นต้องบอกว่าโอ้ฝีไม้ลายมือของธนากรมณเสนก็พยายามที่จะ พัฒนาตัวเองขึ้นมาครับ จากเมื่อก่อนที่มีอภิชนชีวชานนท์หรือว่าน้องน้ำเหนือนั้น เข้าที่หนึ่งมาโดยตลอดครับ ในช่วงหลังมาสองสนามที่ผ่านมานี้เริ่มจะเห็นว่าธนากรมานะเสนนั้นพัฒนาฝีมือขึ้นมาและก็เวลาในเรื่องของการ qualify นั้นของเขาเริ่มที่จะทำได้ดีครับสำหรับ ธนากรมานะเสนน้องแทนคุณครับ เอาละครับความพร้อมนั้นตอนนี้ก็ ความพร้อมเริ่มแล้วครับสำหรับการแข่งขันในรุ่นนี้ครับ Gufba sport mini สี่สิบเก้า ซีซี
รุ่นนี้ต้องบอกว่าแต่ละคนนี้เป็นเก่งเล็กนะ
อ่า
อ่าทั้งน้ำเหนือแล้วก็แทนคุณเนี่ย สองคนนี้เนี่ยค่อนข้างร้อนแรง
อ่า
นะเรามาดูเด็กๆกันนะครับกับความน่ารักตรงนี้น้องแทนคุณครับหมายเลขแปดนะครับ ธนากรมนัสเสนนะฮะอยู่ในกิจสตาร์ทมีการ qualify ด้วยนะ
ใช่
รุ่นนี้เนี่ยเอาละครับ ดูคน qualify จะเป็นยังไงครับ qualify ที่หนึ่งครับหมายเลขแปดค่อยๆออกครับไม่ได้ออกที่หนึ่งแล้วครับตอนนี้เอาละ ที่สองอภิชนมาหมายเลข ที่หนึ่งขึ้นมา
อ่าผู้นำนักขณะนี้เป็นอภิชนชีวชานนท์ครับน้องน้ำเหนือครับ
เอาละเจ็ด อ่าหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดเนาะ อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับ
ก็เวลาฟอร์นิฟายนั้นน้องแทนคุณนั้น นำอยู่
อ้าวแซงแล้วเห็นไหมแหมนึกว่าแซง โอ้โหตำแหน่งที่สามหมายเลขสิบหกนะครับน้องคินคินครับเอาละครับคนที่ qualify ตำแหน่งที่หนึ่งจะยอมหรือเปล่าแทนคุณ น้ำเหนือเนี่ย โอ้ไปนี่รถทางตรงนี่ดิ้นตลอดแล้วดูครับดูจะยอมหรือเปล่านะครับแทนคุณจะยอมหรือเปล่า เอาละครับแทนคุณออกวงนอกครับตีวงนอกเข้าไปนิดนึง น้ำเหนือเหมือนจะ แม่ เรามาดูนะอ่ามีใส่นะหาช่องหาลายกดหาลายนี่เป็นการสร้างเสริมประสบการณ์จริงๆนะครับเอาละครับแทนคุณตีคู่ขึ้นมาขึ้นมาแล้วเห็นไหมฮะโอ้
นี่ครับ
น้ำเหนือนี่ต้องยอมนะตรงจุดนี้นะมา เอาละครับเราเห็นชัดๆแบบนี้ครับไม่ยอมครับ ไม่ยอมไงยังอยู่ลำหน้าครับ สำหรับแทนคุณยังอยู่ข้างหน้าหมายเลขแปดนี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาเลยครับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับในโค้งนี้ อย่ายอมหรือเปล่าสำหรับแทนคุณไม่ยอมครับ น้ำเหนือกดเข้าในอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหแทนคุณเป็นศึกระหว่างแทนคุณกับน้ำเหนือฮะ
ทำได้ดีเลยทีเดียวครับ
อ่าสองคันนะ
ต้องบอกว่าเมื่อก่อนนี่ อภิชนชีวชานนท์หรือน้องเหนือนี่ต้องบอกว่าแบเบอร์มาเลยครับแต่ตอนนี้เริ่มเจอคู่แข่งที่น่ากลัวก็คือน้องธนากรมานะเสนหรือว่าน้องแทนคุณเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็
ครับ
ขึ้นเป็นผู้นำได้ด้วยครับ
คินคินตามมาห่างๆนะครับในตำแหน่งที่สามนะครับน้องคินคินตามมาห่างๆแล้วก็น้องเพชร พัชรพลนะฮะอมรอนุพงศ์ น้องเพชรนี่อยู่ที่สี่หมายเลขสี่ห้าหกนะครับ แล้วก็ที่ห้าเป็นของน้องไบร์ทอินทักออกสอนศรี นะฮะ ที่หกธันวาบุญเทียมนะครับที่เจ็ดวชิรวิทย์ลุงวรารัตน์ครับ โอ้นี่เป็นต้นกล้าของรถเลสซิ่งจริงๆนะฮะนั่นเด สองคันนี้นี่ทิ้งห่างมาฮะน้ำเหนือแล้วก็แทนคุณแทนคุณออกมาก่อนนะครับหมายเลขแปด ธนากรมนัสเสนนะครับ แหมถึงก็จะไล่นอกรอบแล้วนะเห็นรถที่อยู่จะโดนนอกรอบข้างหลังเห็นหมวกแวบๆโอ้โห
เวลาก็ทำได้ดีอย่างต่อเนื่องครับ
เป็นโครงการดีๆของกัปบ้านะครับขอบคุณคุณโบ๊ท นะฮะสนับสนุนช่วยเหลือเด็กๆนะครับ ในการส่งเสริมตรงนี้กับรุ่นของการแข่งขันด้วยหมายเลขเก้าจะโดนนอกรอบครับวชิรวิทย์นะครับน้องโซวา ก็เพิ่งหัดใหม่ก็แบบนี้แหละครับโดนนอกรอบไปเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยคนละรอบกันครับต้องให้นอกรอบเข้าเส้นมาเรียบร้อยครับสำหรับแทนคุณนะครับแล้วก็น้ำเหนือนะฮะ อ่าสำหรับแทนคุณแล้วก็น้ำเหนืออันดับที่สองเรามาดูอันดับที่สามครับ น้องคินคินครับ มาแล้ว เข้าอันดับที่สาม ภาคินฮะเจริญนะฮะ เรามาดูอันดับที่สี่ครับ อันดับที่สี่เข้ามาแล้วครับสี่ห้าหกครับพัชรพลอมรอนุพงษ์น้องเพชรครับ และอันดับที่ห้าครับ นี่อันดับที่ห้าเบอร์อะไรครับคุณนัท
อันดับที่ห้านี่เป็นเบอร์หกเก้าครับ น้องไบรท์ครับอินทัศน์อักษรศรีครับ
น้องไบร์ทนะครับ แล้วก็ ครบรอบตรงนี้นะครับ แปด ห้าแล้วก็เก้านะครับ
และถัดมาก็จะเป็นน้องอันวาบุญเทียมครับในตำแหน่งที่หกครับ
อ่าแล้วครับตรงนี้ ในรุ่นนี้เราจะแข่งขันกันต่อไปเลยนะครับให้น้องๆเข้ามาตรงนี้นะครับ เราทำการแข่งขันในรุ่นต่อไปนะครับ นั่นก็คือในรุ่น mini จี พี กับ sport mini
ครับ
นะครับกับในรุ่น mini moto
ครับ
mini motocross แล้วก็ mini จี พี นะครับ อ่า กับ mini motocross กับ mini moto สองรุ่นเดี๋ยวให้ทำการแข่งขันต่อเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปพบกับผู้ทำรายการและมาพบการแข่งขันครู่เดียวครับ